บนโซเชียลมีเดียนอกจากข้อมูลลวงที่อยู่ในรูปแบบตัวอักษร การใช้เทคนิคภาพทางคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างภาพลักษณ์และตัวตนเสมือนบนโลกออนไลน์ ถือเป็นอีกภัยคุกคามที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชน ที่รู้ไม่เท่าทันกลลวง อุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ยิ่งเทคโนโลยีรุดหน้าไปไกล เรายิ่งต้องเพิ่มองค์ความรู้ให้เป็นเกราะคุ้มกันภัยไซเบอร์
สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คนที่มารับฟังเนี่ยเข้าใจก็คือเวลาการเห็นภาพเนี่ยต้องคิดก่อนว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหรือเปล่า แต่การจะรู้ได้อย่างไรบางคนเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพ ดังนั้นเราก็จะมาสอนวิธีการดูว่าภาพที่เป็นจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ภาพวิธีการสร้างภาพที่เป็นแบบนี้เขาสร้างกันได้อย่างไรบ้าง แต่เราไม่ได้เขียนในทางด้านลึกถึงนะครับ เราจะพูดในที่คนทั่วไปเนี่ย ที่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถทำได้และเข้าใจได้
ภาพลวงตาที่เหล่ามิจฉาชีพใช้ดูๆไปแล้วก็คล้ายคลึงกับจินตภาพแห่งมายาที่นักมายากลใช้แสดงอยู่บนเวที ต่างกันตรงที่มายากลนั้นสร้างความบันเทิงใจ ในขณะที่กลลวงของผู้ไม่หวังดีสร้างความเสียหายเดือดร้อนใจให้กับผู้คน
ปัญหาทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นคือคนเอาภาพเนี่ยไปหลอกกันเช่นไปหลอกเรื่องการลงทุน ไปหลอกเรื่องโชคชะตาราศีต่างๆที่เราเห็นอยู่แต่ที่สำคัญมากที่สุดคือการเอาภาพของอีกท่านหนึ่งไปหลอก เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าเวลาเราไปเห็น การโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักนะลดความอ้วนนะครับบางทีภาพจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ลดความอ้วนได้อย่างนั้นจริงๆเพราะว่าสามารถสร้างด้วยภาพได้เหมือนกันว่าภาพนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนก็ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิมคนที่มาอบรมวันนี้จะได้ตระหนักนะครับตระหนักแล้วมีการคิดก่อนว่าเห็นภาพแล้วอย่าเพิ่งเชื่อเห็นภาพแล้ววิเคราะห์ก่อนว่าภาพนี้มันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรผมก็ไม่ได้สอนเรื่องเทคนิคอย่างเดียวสอนเรื่องว่ามันควรจะเป็นที่มาที่ไปเนี่ยควรจะเชื่อหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดท่านใดเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าภาพนี้มันถูกตกแต่งหรือเปล่าเนี่ยผมว่าก็ติดต่อได้ในรายการของทางช่อง9เองของชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยสามารถส่งเข้ามาแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในคอยตัดสินใจได้อีกทีครับ
การรู้เท่าทันข้อมูลเท็จและภัยไซเบอร์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม